ช่วงยิ้มกระจายสบายดี
ไม่ไหวก็ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดให้ได้ชัดชัดชัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมยิ้มกระจายสบายดีมาแล้วจ้า มาพร้อมภาพความสนุกสนานของเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงสะบัด Flick ของราชินีแดนซ์เมืองไทยกระแต อาร์ สยาม แค่ชื่อเพลงก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าต้องเป็นเพลงแดนซ์มันๆสะบัดกันจนเอวเคล็ดแน่นอน และเรื่องเต้นก็คงไม่ใช่อุปสรรคสำหรับสาวกระแตอยู่แล้วนะครับ ทุกอย่างผ่านฉลุยแน่นอน
Action
ซะงั้นฉันขอโทษ
บอกแล้วนะครับว่าการเต้นไม่ใช่อุปสรรค แต่อุปสรรคก็คือเจ้ารองเท้าเนี่ยแหละครับแหม่ เต้นแรงเสียจนส้นหักกันเลยนะครับ กระแตจ๋า
หายคัด
เป็นกำลังใจให้นะฮะ
คนใคร
สวยไว้ก่อน อย่าได้แค่ลุกขึ้นสะบัด
แม่ก็ดูสิครับ จะไม่ให้เต้นจนส้นรองเท้าหักได้ยังไง ก็ผู้กำกับเล่นบิ้วแรงสักขนาดนั้น นี่ถ้ามีชุดให้เปลี่ยนนะครับ ผมว่าพี่แกคงเปลี่ยนชุดลงไปเต้นด้วยแน่ๆเลยแล้วครับเนี่ย
ยาวๆไปเลยลูกพี่
แต่เอ๊ะแอบเห็นว่าแดนเซอร์สาวหนึ่งคน แอบอู้งานหรือเปล่าครับเนี่ย มายืนทำอะไรอยู่ข้างนอก ไม่เข้าไปเต้นกับเขาแล้วครับคุณน้อง ที่แท้ก็แอบมาบิ้วเพื่อนๆอยู่ด้านข้างนี้เองนะครับ แต่ผมว่าคุณน้องเต้นแรงกว่าเพื่อนในฉากอีกนะครับเนี่ย
ก็ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดให้ได้ชัดชัดชัดถ้ามันอึดอัดที่หัวใจ
แหมทำไปได้
แล้วกลับมาพบกับช่วงยิ้มกระจายสบายดีได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ